มันกูเล่นไปชุบ แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆเลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะมันจะจางเร็ว
ครับเรารักกันตี เรารักกันแบบก่อยเป็นก่อยไปรักกันเรื่อยๆรักกันเพ้อๆรักกันแบบหมดกันขึ้นนุ่ม
ใส่อะคะ
ไตตาว่าไง ก็บอกว่านุ่มกูเลย ไม่รู้เปรตอะไร นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาววันนี้จะร้องมงคลสมรสร้องเพลงคู่กันหน่อยเอาคาเบาหน่อยน้องคาเบา พร้อมเป็นสุภาพพลุดนะครับไอ้ไรพลุด
ฉันเป็นสุภาพปัดกลีค่ะ
เจิมเล็กกินนี่เจิมเล็ก พร้อมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
ผมพุ่งขึ้นใต้ห้อง ปะนั้น นะ
ค่ะ
พี่รักเธอคนเดียวว่าเหนียวนำพึ่ง
ฉันก็รักพี่ซาบซึ้งน้ำผึ้งว่าเหนียว
จะรักกันกลมเกลียวว่าเหนียวนำพึ่ง
รักไว้เป็นที่พึ่งน้ำผึ้งว่าเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าจักเดียว ชอยป้าไปเหี่ยวใจรังปึง คำได้กวักเป็ดโลกครึ่งเงินนะปึงว่าเดียว ดูแลไรพุทธ
เออหวัดดีนายชื่อไรอ่ะ
ตามนี้
นั่นเลยว่าชื่อไร
นี่ชื่อลำไย
ชื่อลำไย
แลกเงอกับเจ้าเมือง
โอ้ชื่อลำไยนามคุณไรอ่ะ
กระบอง
เจอหน้าใจหนำแกล้งกินนะ
นายลำไยพ่อมจังไม่ค่อยบาย
ใครหลายวันอย่างนี้เหนื่อยอ่ะ
ใคร
ข้าวกันกินไม่ได้เลย
กินข้าวไม่ได้ กินแล้วรากออกหมดเลย
ไม่ได้เดี๋ยวว่ากินไม่ได้
ปลื้อกินไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
อะไรกันกวนนะ ไรไร
โอ้กินข้าวกินไม่ได้
กินไม่ได้ มาในงานนะมาบอกลูกเครือหลังเพไม่มีกุ้งเลย เหนื่อยตายแล้ว แม่ปูเนอร์ปีปูเนอร์
ใช่
ลูกเครือก็ไม่ใหญ่กว้านใช่ดังหน่วย เธอลูกคนแกล้งไหนนั่ง
ใช่
ตักให้เหนื่อยไงพอเหนื่อยว่าเคยว่าโลอ่ะ จึงเหนื่อยมาเด้อไม่เหนื่อยกินนะเหนื่อยชิมแหละก้อนแหละ
นั่น
อืม พอเหนื่อยชิมเลียเลียเนี่ว่าพลื้มันเค็มเค็มมันแป๊ดแป๊ดหนอพะโลถึงโมนูว่าโจรรอยแกงวะ สาดก็ไปดังหน่วยเลยแป๊ดเดี๋ยววิ่ง
อะไรกันนกตัก บ้าพอแล้วอ่ะใช่ไหมกินไอ้อื่นอ่ะ
กินไม่ได้เลยไม่รู้กับพออยู่เรา น้ำมูดูเค็มไม่ได้กินเรือ
อย่าเล่นนะฮะหนามูดูมาเตบีตุง กันว่าไม่ร้อยไประเบิดเนาะ
ร้อยอะไรน่ากินนี่ว่าไม่ใช่เค็ม
อ๋อ กล้าตายกันแหละเปรตนี่ คนบ้าอย่างกลัวตายเลย
เอออยู่นี่เรายินดีดูแลใครอยู่นะ
อืม
ไปหาหมอเลยยัง
ไปหาแล้ว
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ไปที่โรงพักมั้ง ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนู่นแหละ
ไปโรงพยาบาลไหนอ่ะ
ไปโรงพยาบาลจะนะ นี่ไปหนังรอหมอตั้งแต่หัวเช้าลูกก็ยังไม่พบหมอ มีแต่คนควานยาอยู่คนหนึ่งเลยถามมาหมออยู่ไหน จึงแกบอกว่าโรงพยาบาลเนียนโรงพยาบาลหลวง แกว่าต้องจะน้องนโยบายรัฐบาล
ใช่อ่ะ
ประชาชนต้องมาก่อน
แล้วหมอ
หมอมาหัวขำนู่นแหละ
แกมเปรตตกตายโหงนะ แอมอัดจีที่ก็กองในติดร่างกัน บ้าเลย
โอ้ได้พบหมอไหม
ดีพอหมอ
แล้วหมอให้ยาเลยยัง
ให้ หมอให้ยาน้ำมาขวดหนึ่งแกว่าให้กินวันละสองเม็ด
โอ้โห น่าได้